สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 10 มกราคม 2560 นะคะ Safety Index Future นะคะ ในส่วนของ S50 S17 เมื่อวานเนี่ยก็ แกว่งตัวผันผวนนะคะ ออกไปในทางไซด์เวย์อีกครั้งนะคะ มีการย่อตัวกลับลงมาแถวระดับ 977 จุดนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยมีแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ออกมา กว่า 4,000 สัญญานะคะ ในส่วน Safety Index Future ก็ เรียกได้ว่าสวนทางกับในส่วนของ นักลงทุน ในฝั่งของหุ้นนะคะ ที่ยังซื้อ ต่อเนื่องนะคะ อีกพันกว่าล้าน ทั้งนี้เองเนี่ยก็น่าจับตาดูกันต่อหลังจากที่มีสัญญาณกลับมาขาย ในฝั่งของฟิวเจอร์นะคะ แล้วก็ถ้าดูในเรื่องของปัจจัยที่ยังต้อง ให้ความสำคัญอยู่ก็คือในเรื่องของ ทิศทางดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐรวมถึงการ ที่จะเข้ารับตำแหน่งนะคะของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะในวันที่ 20 ก็อาจจะทำให้ภาพการไหลเข้ามาเก็งกำไรในตลาด เอเชียเนี่ยมีลักษณะที่ แรงซื้อเนี่ยอาจจะเริ่มแผ่วลงไปนะคะ ส่วนนักลงทุนกลุ่มสถาบันเองนะคะ ก็กลับมาขายหุ้นมากกว่า 2,000 ล้านบาทนะคะ เมื่อวานนี้ก็น่าติดตามเช่นเดียวกันนะคะ ว่าอาจจะเป็นการขาย LTF ที่ครบกำหนดอายุออกมานะคะ ในช่วงต้นปีเช่นเดียวกับทุกๆปีนะคะ ถ้ามีออกมาต่อเนื่องก็จะยิ่งเป็นแรงกดดันต่อ ดัชนีเซ็ตแล้วก็ Set 50 รวมถึง Safety Index Future ให้อ่อนตัวหรือว่าปรับตัวลงต่อได้เหมือนกันนะคะ ขณะที่ถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกเองเนี่ยก็ดิ่งลงกว่า 4% เมื่อคืนนี้นะคะ จากความกังวลในเรื่องของการที่อิรักเนี่ยอาจจะส่งออกน้ำมันดิบสูงเป็นประวัติการณ์นะคะ แล้วก็ปริมาณการผลิตน้ำมันของสหรัฐมีแนวโน้มจะปรับเพิ่มสูงขึ้นนะคะ หลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยดีดตัวขึ้นมายืนเหนือระดับประมาณ 55 เหรียญต่อบาร์เรลสำหรับในส่วนของตัว Brent แล้วก็ในส่วนของ West Texas ก็ยืนระดับ 50 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ แม้ว่าจะเห็นการปรับลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC ก็อาจจะไม่ได้ทำให้ในส่วนของภาวะอุปทานที่ล้นตลาดเนี่ย คลี่คลายลงไปได้ในปีนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานในวันนี้เนี่ยมีแรงขายออกมานะคะ แล้วก็ เป็นแรงกดดันต่อดัชนี Set 50 นะคะ ส่วนถ้ามาดูในเรื่องของตัวเลข CPI นะคะ หรือว่าอัตราเงินเฟ้อของจีนที่ประกาศมาในช่วงเช้านี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ ขยายตัว 2.1% นะคะ เทียบ year on year นะคะ ก็คาดไว้แถวๆประมาณ 2.3 ถึง 2.5 นะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นแรงกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนในภูมิภาคนะคะ ท่ามกลางความพยายามในการพยุงค่าเงินหยวนที่อ่อนค่าลงในช่วงก่อนหน้านี้รุนแรงนะคะ จากทางรัฐบาลจีน ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเองนะคะ ก็เริ่มมีสัญญาณ การพักตัวออกมาเหมือนกันนะคะฉะนั้นเนี่ย S50 Z16 เนี่ยมีแนวโน้มแกว่งตัวผันผวนวันนี้นะคะมองกรอบ 970 ถึง 980 โอกาสที่จะพักตัวลงมาทดสอบ กรอบด้านล่างนะมีค่อนข้างมากนะคะ ก็แนะนำกลยุทธ์การลงทุนนะคะกลับมาเปิด short S50 S17 ที่ 980 นะคะเป้าหมายทำกำไร 970 ถึง 972 แต่ขาดทุนเหนือจุดเข้า 5 จุดค่ะส่วน Single Stock Future นะคะ แนะนำลงทุนใน CPALL S17 นะคะถ้าดูในส่วนของการ ปรับตัวลดลงมาของราคาเมื่อวานนี้เปิดแก็ปนะคะแล้วก็ไหลลงต่อด้วยเครื่องมือ Modify Stochastic ที่กลับมาให้ค่าสัญญาณลบเป็นวันแรกนะคะทำให้น้ำหนักอยู่ในทางอ่อนตัวนะคะปิดไปที่ระดับ 62.25 เมื่อวานนี้นะคะในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ยเรามองว่าอาจจะกลับมากังวลในเรื่องของผลกระทบระยะสั้น จากการสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้นะคะที่อาจจะส่งผลต่อการบริโภคแล้วก็จับจ่ายใช้สอยของ ประชาชนนะคะก็แม้ว่าถ้าดูโดยรวมทั้งปี 60 เนี่ยอาจจะยัง คาดหวังในเรื่องของกำไรที่โตได้ต่อนะคะจากการขยายสาขา CVS แล้วก็การเติบโตของแมคโครก็ตามนะคะแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยก็น่าจับตามีโอกาสที่จะเห็นการพักตัวทางเทคนิคแล้วก็ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานจะเป็นแรงกดดันทำให้มีโอกาสลงไปทดสอบระดับ 59.75 บาทได้นะคะแนะนำ short CPALL H17 ที่ 62.78 นะคะเป้าหมายทำกำไร 59.75 แต่ขาดทุนเหนือ 63.5 ค่ะสวัสดีค่ะ